มาสด้านะครับได้เปิดวิสัยทัศน์ในการนำเอาพลังงานไฟฟ้านะครับเข้ามาเสริมในการผลิต รถยนต์นะครับทั้ง เอช อี วี พี เอช อี วี Rotary Range Extender ครับ และรถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี นะครับโดยรุ่นแรกที่จะ มาทาง มาสด้า จะนำมา พัฒนานะครับและต่อยอดสู่การผลิตก็คือนี่ครับที่โชว์ให้เห็นอยู่นี้นะครับคือ Mazda mx-30 นะครับซึ่งทาง Mazda จะ นำมาผลิตถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า อี วี ของทาง Mazda นะครับ รถต้นแบบ พลังงานไฟฟ้า คันแรกของ Mazda นะครับการออกแบบนะครับก็จะ ยังคงยึด หลักนะครับโคโดดีไซน์นะครับ การออกแบบก็จะ สวยงามตามแบบ โคโดดีไซน์นะครับ ประตูก็นี้นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆ อ่าเป็น เปิดสองด้านนะครับ นี่ครับ ส่วนการทำตลาดหรือการผลิตเพื่อการพาณิชย์นะครับยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่ว่าทาง Mazda นำมา โชว์นะครับมาให้ยนต์โฉมกันก่อนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เพื่อจะให้ ผู้บริโภคนะครับได้สัมผัสได้เห็น นะครับถึงแนวทางถึงวิสัยทัศน์นะครับในการ ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับของ Mazda นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น ลักษณะของ e-skyactiv นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ตรงนี้เอา รูปโฉมนะครับมา โชว์ให้เห็นกันก่อนนะครับ การพัฒนา Mazda mx-30 นะครับก็เป็นไปตามวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนหรือว่า Sustainable Zoom Zoom สองพันสามสิบ นะครับหรือว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับพร้อมกับเดินหน้าสู่ แผนระยะกลางนะครับสู่ความเป็น กลางด้านคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์นะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ สำหรับกลยุทธ์ทางธุรกิจปีนี้นะครับทาง มาสด้า นะครับก็มีการปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจ ที่หลากหลายนะครับโดย ตั้งเป้านะครับ ยอดขายปีนี้ที่ สี่หมื่น คันนะครับเติบโตเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครองส่วนแบ่งการตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการทำธุรกิจในปีนี้นะครับ